ค่ะ เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมนะคะ นายอนุศาสตร์ สอนศิลป์พงศ์ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัด ได้มีสารถึงมวลชนสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัด และผู้แทนสมาชิกต่อกรณีที่คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัด มีมติคืนเงินกองทุนสวัสดิการเดิมแก่สมาชิกทุกคนตามคำสั่งนายทะเบียน และแก้ไขปัญหาโดยจัดตั้งสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์4สมาคมเพื่อเป็นทางเลือกให้สมาชิกต่อไป โดยมีข้อความสารใจความว่า สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัด ต้องสีขาวด้วยธรรมาภิบาล และมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เป็นที่พึ่งของมวลสมาชิกตามอุดมการณ์ของสหกรณ์ต่อไปค่ะ
ค่ะก็คือหัวข้อข้างต้นนะคะได้มีการโปรยหัวข้อนะคะก็คือเขาจะมีจดหมายหรือข้อความเป็นสารนะคะมีการเรียนถึงสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัดและผู้แทนสมาชิกนะคะที่ได้มีการขึ้นเอกสาร3แผ่นนี้ข้างต้นเดี๋ยวขึ้นให้ผู้ชมทางบ้านแล้วก็ได้ดูแล้วก็ฟังรายละเอียดไปพร้อมๆกันกับดิฉันนะคะ คือต้องบอกว่าด้วยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น เขาได้มีการทำหนังสือ นะคะ ขก 0010/1958 มีการลงวันที่ 23 มิถุนายน 2564 เรื่องของให้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่น มีการชี้แจงข้อเท็จจริง กรณีที่กลุ่มสหกรณ์นะคะมีการร้องขอความเป็นธรรม โดยแจ้งว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นนะคะไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนายทะเบียนที่ขอไข่กอไก่ 43/2564 มีการลงวันที่ 5 เมษายน 2564 ในเรื่องของการแก้ไขปัญหากองทุนสวัสดิการเดิมก็คือกสศ.1-6 กสช 1-3 แล้วก็หนังสือสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นขอไข่กอไก่ 0010/156 ลงวันที่ 23 มิถุนายน 2564 นะคะให้ประธานกรรมการแล้วก็ผู้จัดการ ให้ชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องของกรณีดังกล่าววันที่ 2 กรกฎาคม 2564 นะคะณสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นให้เข้ามาเลยค่ะเข้ามาชี้แจงดังกล่าว รองนายทะเบียนปฏิบัติการราชการแทนนายทะเบียนให้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นนะคะ มีการปฏิบัติตามคำสั่งนายทะเบียนโดยเคร่งครัด อะไรบ้าง 1 ค่ะ ให้ระงับการดำเนินการทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับกองทุนสวัสดิการจำนวน 13 กองทุน 2 ให้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นดำเนินการตรวจสอบบุคคลที่เข้าร่วมกองทุนสวัสดิการแต่ละรายว่าประสงค์จะรับบริจาคเงินให้กับสหกรณ์หรือไม่อย่างไร แต่ต้องมีหลักฐานความยินยอมเป็นหนังสือด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะคณะกรรมการเองเขาก็ได้มีการดำเนินการแล้วก็ประชุม ครั้งที่ 19 2564 วันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ประชุมอะไร 1 ค่ะ เขาได้มีการประชุมเรื่องของการยกเลิกแบบสำรวจความคิดเห็นการดำเนินการ เรื่องของการจัดสวัสดิการนะคะ แล้วก็เรื่องของสงเคราะห์สมาชิกครอบครัวทั้งหมด ที่เป็นสมาชิกในกองทุนนะคะ คือเขาอยากสำรวจ แล้วก็ได้ตอบแบบสำรวจมาให้กับสหกรณ์ 2 ได้มีการยกเลิกประกาศสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัดเรื่องของอะไร เรื่องของหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการขอเงินคืนกองทุนสวัสดิการเดิม ก็คือกสศ 1-6 และกสช 1-3 ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะ 3 ค่ะ อนุมัติคืนเงินกองทุนสวัสดิการเดิมให้กับสมาชิกทุกคนที่บริจาคแรกเข้าเพื่อเป็นสมาชิกเสมือนไม่มีกิจการกองทุนสวัสดิการมาตั้งแต่ต้นแล้ว ตามคำสั่งนายทะเบียนโดยไม่มีเงื่อนไขตามลำดับนะคะ โดยที่ไม่มีเงื่อนไขตามลำดับ ไม่มีเงื่อนไขอะไร นี่จะเป็นรายละเอียดข้างต้นที่ขึ้นให้ผู้ชมทางบ้านได้เห็นเลย ผู้ชมสามารถอ่านรายละเอียดย้อนหลังได้ เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดให้ผู้ชมทางบ้านได้อ่านดูข้างล่างโพสต์แล้วก็เป็นหัวโพสต์นะคะ มันจะมีทั้งข้อ 3.1 3.2 รายละเอียดต่างๆที่เขียนไว้เลยนะคะ เป็นข้อความข้างต้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายเงินคืนให้กับทายาทของสมาชิกที่เสียชีวิต เป็นจำนวนเงินบริจาคแรกเข้าให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 19 กรกฎาคม หรือจะเป็นการจ่ายเงินคืนให้กับสมาชิกที่ได้มีการสมัครให้ หรือเป็นการสมัครสมาชิกสมทบทั่วไป เช่น คู่สมรสบ้าง บุตร บิดามารดา โดยโอนเงินเข้าบัญชีสมาชิกผู้สมัครภายในวันที่ 19 เช่นกันนะคะ ปัญหาหลากหลายอย่าง เรื่องหลากหลายอย่าง ข้อความอะไรต่างๆ ข้างต้น สามารถอ่านรายละเอียดย้อนหลังได้ เดี๋ยวฉันจะเอาเนื้อหาแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะคะ ขึ้นให้ผู้ชมทางบ้านได้ดูบนหัวข้อข่าวนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะ นี่ก็เป็นข้อความทั้งหมดข้างต้นเรื่องของมติสหกรณ์ครูขอนแก่นนะคะ ที่ได้มีการเขียนเอกสาร แล้วก็ได้มีการเรียนถึงสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นข้างต้นนะคะ ว่าตอนนี้มีอะไรยังไงบ้าง ปัญหาเกิดขึ้นยังไง ใครร้องเรียนอะไรบ้าง ใครเขียนอะไรบ้างนะคะ